ทุกคนเพื่อนๆมาชมแสงสุดท้ายของบ้านนาริมคลองของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่นี่บ้านนาริมคลองบ้านสวนฝ้ายตำบลดอนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ ที่นี่นะคะนิชาก็มาบ้านนาริมคลองบ้านนาริมคลองที่บ้านสวนฝ้ายก็จะมีต้นมะพร้าวหนึ่งต้นนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งนิชาก็ได้พามาบ่อยๆนะคะ ยามเย็นวันนี้นะคะ แสงสวยงามมากๆ ทุ่งข้าวดูสิคะจากเขียวขจีได้สะท้อนแสงนะคะ แสงตะวันลาลับขอบฟ้านะคะ เห็นเป็นสีส้มๆนู่นนะคะ ไกลๆออกไปนะคะนี่ลิบลีนะคะ เป็นสีส้มสะท้อนแสงมานะคะนิชาพามาชมบ้านนาริมคลอง ทุ่งข้าวเขียวขจียามเย็นยามค่ำนะคะ ทุกคนสัญลักษณ์ของบ้านนาริมคลองก็คือต้นมะพร้าวนะคะ ดูสิคะนี่ต้นมะพร้าวหนึ่งต้น มองไปไกลสุดลูกหูลูกตาลิบลีลิบลีนะคะ ก็คือตะวันลาลับขอบฟ้ากำลังจะตกดินแล้วนะคะ สะท้อนยอดข้าวออกเป็นสีส้มนะคะ ดูสิคะข้าวก็สวยงามเขียวขจี ข้าวนี้นะคะ ไม่มีน้ำค่ะนาตรงนี้นะคะ น้ำได้เหือดแห้งไปแล้วหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงไปหลายวันนะคะ ก็เป็นข้าวคอยฝนนะคะ คอยฝนอยู่นะคะ ร้อนทุกวันร้อนทุกวันก็หวังว่าฝนจะตกนะคะ เราก็เป็นข้าวคอยฝนนะคะ ที่บ้านนาริมคลองนะคะ แต่ข้าวยังคงเขียวแล้วก็สวยงามนะคะ รอเวลาน้ำมาแล้วก็จะได้ถอดยอดถอดอ่ะใบนะคะ ให้สวยๆงามๆกันเลยนะคะ ดูสิคะหญ้าก็สวยงามข้าวก็สวยงามนะคะ บรรยากาศงดงามนะคะ แสงสีส้มที่จะลาลับขอบฟ้าของดวงตะวันนะคะ แสงสุดท้ายสำหรับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งสัญลักษณ์ของการที่เราจะต้องได้กลับรวงรังกลับบ้านนะคะ เพื่อพักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะคะ ทุกคนวันนี้นิชาก็พามาชมบรรยากาศโลกสีเขียว วิถีบ้านๆวิถีบ้านนา อันนี้เป็นบ้านนาริมคลองของนิชานะคะ บ้านสวนฝ้ายนะคะ ที่อยู่ตรงบ้านสวนฝ้ายนะคะ ริมคลองอีสานเขียวนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะบรรยากาศนะคะ เงียบสงบนะคะ แอบร้อนนะคะ วันนี้แอบร้อนนิดนึงนะคะอากาศยังตึงตึงอยู่เลยนะคะ ยังร้อนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ใจของเราร้อนไปด้วยเลยนะคะ ทุกคนนิชาก็พาทุกๆคนมาชมทุ่งข้าวที่เขียวขจีนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ เดินเล่นชายทุ่งเห็นไหมคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ บรรยากาศที่มองไปทางไหนก็สบายตาสบายใจสดใสนะคะ กับธรรมชาติ ธรรมชาติจะโอบล้อมเรานะคะ ถ้าเราได้ไปเดินบนทุ่งนา แล้วก็โลกสีเขียวนะคะ สะท้อนแสงนะคะ พระอาทิตย์ที่ลาลับขอบฟ้าไปนะคะ เห็นเป็นแสงสีส้ม กระทบต้นไม้ กระทบทุ่งข้าวทุ่งหญ้านะคะ มองแล้วก็งามตางามใจเนาะนะคะ ทุกคน วันนี้นิชาก็พาทุกๆคนนะคะ มาชมพื้นนาทุ่งนานะคะ ที่เขียวขจีกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ มองไปทางไหนก็สุดลูกหูลูกตานะคะ ดูสิคะบรรยากาศบรรยากาศดีมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ นิชาพามาชมยามเย็นย่ำค่ำของวันนี้นะคะ ทุ่งข้าวเขียวขจีอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอฝนรอฟ้านะคะ นี่เห็นไหมคะ ดอกหญ้าก็สวยสดงดงามนะคะหญ้าก็งามข้าวก็งามนะคะ งามแข่งขันกันนะคะ รอต้น รอต้นข้าวที่กำลังจะเติบใหญ่ขึ้นไปจากการฝนจะหล่นโปรยลงมาจากฟากฟ้านะคะ ในวันสองวันนี้เนาะอากาศค่อนข้างร้อนนะคะแต่อากาศร้อนก็อาจจะมีฝน แต่ฝนจะตกทั่วฟ้าไหมก็ต้องรอกันต่อไปนะคะนิชาก็พามาชมบรรยากาศบรรยากาศดีๆนะคะ ของบ้านนาริมคลองข้าวที่เขียวขจีนะคะ ท้องฟ้าที่สดใสนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ มองไปทางไหนก็สุขใจนะคะ ไม่มีที่ไหนจะสุขใจเท่าบ้านเรานะคะ บ้านเราทุ่งข้าว ทุ่งหญ้า บรรยากาศนะคะ ไม่มีตึกรามบ้านช่องให้บดบังดวงอาทิตย์และทิวทัศน์ มีแต่ความงามของธรรมชาตินะคะ ให้เราได้ชื่นชมนี่นะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศยามเย็นยามค่ำมองแล้วสบายตาสบายใจนะคะ มองไปทางไหนก็สุขใจไม่ไม่มีที่ไหนที่จะสุขใจเท่าบ้านเรานะคะ นี่นะคะ บ้านต่างจังหวัดของเราบ้านเล็กๆ ทุ่งข้าวเขียวขจี บรรยากาศยามเย็นนะคะ